เชิญครับ
ขอโทษนะครับ คือข้างนอกเขาบอกมาว่าถ้าอยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับโชคเนี่ยให้มาถามคุณนะครับ
นี่คุณเจอเขาใช่ไหมครับ คุณพาเขากลับมาได้ไหมครับ คือพวกเราทุกคนเป็นห่วงเขามากเลยครับ
เขาคงกลับมาไม่ได้แล้วล่ะครับ
ทำไมถึงไม่ได้อะครับ หรือว่าเขาไม่อยากกลับมา คุณบอกให้เขากลับมานะครับ แล้วพวกเราที่เนี่ยจะช่วยเขาตามหาพ่อแม่เขาให้
เขาตายแล้วครับ ก่อนตายเนี่ย โชคเขาขอร้องให้ผมเนี่ยช่วยตามหาพ่อแม่เขาด้วย
ความจริงอะ ผมน่าจะช่วยเขาตามหาพ่อแม่เขาตั้งแต่ตอนนั้น เขาจะได้ไม่ต้องหนีออกไปจากที่นี่
คุณพอจะทราบไหมครับ ว่าผมจะตามหาพ่อแม่เขาได้ที่ไหน
ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าพ่อแม่เขาอยู่ที่ไหนอะ พวกเราเจอเขาในสลัม ตอนนั้นเขาอายุแค่5 ขวบ ทั้งเนื้อทั้งตัว ก็มีของติดตัวมาอยู่ชิ้นเดียว
มันคืออะไรเหรอครับ
สักครู่นะครับ นี่ครับ คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเขาไปตามจับเด็กค้ายาในชุมชน เลยทำให้เรารู้ว่า วัยรุ่นน่ะหลอกให้โชคเป็นเด็กส่งยาครับ เราพยายามถามครับว่า เขาอยู่ที่ไหนอ่ะ แต่เขาก็ไม่ยอมตอบ
ฮัลโหลบวยเหรอ บวยช่วยดูภาพที่พี่ส่งมาให้หน่อยนะ พี่อยากจะรู้ว่า ตัวอักษรย่อบนกำไลเนี่ยมีความหมายว่าอะไร แล้วเช็คข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับกำไลนี้ให้พี่ด้วยนะ ขอบใจมาก
ขอโทษนะครับ คือ ผมอยากจะรบกวนคุณคืนกำไลเนี่ยให้กับโชคด้วยนะครับ ของของเขาอ่ะ มันก็ควรจะอยู่กับเขาครับ
ได้ครับ ดูท่าทางคุณจะรักโชคมากเลยนะครับ
ใครที่อยู่กับโชคอ่ะต้องรักเขาทุกคนแหละครับ
ครับ แล้วคุณพอจะทราบไหมครับ ว่า ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอโชคเนี่ย เขาไปเจอแถวชุมชนไหน
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมขอเช็คประวัติให้
โชคครับ ไม่ต้องกลัวแล้วนะ เดี๋ยวก็จะได้เจอพ่อกับแม่แล้ว
โชค ถ้าเจอพ่อแม่คิดไว้หรือยังว่าจะทำยังไง
คิดแล้วครับ ผมจะฆ่าเขา จะฆ่าเขา ให้สมกับที่เขาทิ้งผมไป
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้